สพร้อมโอนประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลัง สวัสดีจ้า MaeGai บ้านแจงข้าวเนาะค่ะ ข่าววันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม เวลา สิบสาม เอ่ย สิบห้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะคะ ธกสพร้อมโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ดีเดย์คือวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะ ธกส พร้อมโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สองห้าหกสามทับหกสี่ งวดแรกในวันที่หนึ่งธันวาคมหกสามนะคะ ใกล้จะถึงแล้วเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้า จากกรณีที่คณะรัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีอนุมัติเนาะจ้ะเนาะโครงการประกันรายได้ผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สองห้าหกสามทับหกสี่ วงเงิน เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท สำหรับพี่น้องชาว ผู้ปลูกมันสำปะหลังนะคะ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรกว่า ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ครัวเรือนทั่วประเทศ พร้อมเห็นชอบให้ธกส ดำเนินการโครงการประกันรายได้ผู้ ปลูกมันสำปะหลังปี สองห้าหกสามทับหกสี่ มีรายได้ที่แน่นอนจากการประกันรายได้ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำและสร้างความมั่นคงในอาชีพ เป้าหมายเกษตรกรก็คือ ห้าแสน สองหมื่นสี่พัน ครัวเรือน วงเงินทั้งหมดนะคะ เก้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยประกัน รายได้หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบสตางค์ ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย ตันนะคะ ในพื้นที่เพาะปลูกมันสำปะหลังทั่วประเทศเนาะจ๊ะเนาะ อันนี้สำหรับพี่น้องชาวสวนที่เพิ่นปลูกมันสำปะหลังเนาะค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์เนาะจ๊ะเนาะ เพื่อช่วยเหลือให้เกษตรกรได้รับราคามันสำปะหลังที่เหมาะสม เพื่อเป็นกลไกการใช้ตลาดในการสร้างเสถียรภาพราคาระยะยาวและมั่นคงนะคะ เพื่อลดงบประมาณค่าใช้จ่ายของรัฐบาลในการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ กลุ่มเป้าหมายก็คือเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียน เฉพาะผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สองห้าหกสามทับหกสี่ กับกรมส่งเสริมการเกษตรโดยมีช่วงระยะเวลาการเพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่ง เมษายน หกสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม หกสี่ เป็นเกษตรกรผู้ผลิตมันสำปะหลังด้วยตนเองและกรรมสิทธิ์เป็นของเกษตรกร สามารถรับสิทธิ์ได้ในช่วงการเก็บเกี่ยวที่ระบุไว้ในทะเบียนเกษตรกร โดยแจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยวกับกรมส่งเสริมการเกษตรนับวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือนนะคะ ราคาและปริมาณประกันอยู่ที่ณ หัวมันสำปะหลังสดเชื้อแป้ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ ใช้ปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของสำนักงานเศรษฐกิจนะคะ การเกษตร เฉลี่ยย้อนหลัง สาม ปีเท่ากับ สามพันสี่ร้อยสิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ ได้สิทธิ์รับชดเชยส่วนต่างตามพื้นที่เพาะปลูกจริง ครัวเรือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย ตันนะคะ และก็ไม่ซ้ำแปลงเนาะจ๊ะเนาะ ระยะเวลาดำเนินการ ช่วงชดเชยส่วนต่างก็คือวันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน หกสี่ ทุกวันที่ หนึ่ง ของเดือนเป็นเวลา สิบสอง เดือนนะคะ โดยงวดแรกจะครอบคลุมถึงเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกมันสำปะหลังปี หกสามทับหกสี่ ซึ่งแจ้งเพาะปลูก ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน หกสาม และระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวก็คือ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม นะคะ สำหรับประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดสุดท้าย ครอบคลุมเกษตรกรที่ระบุที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ เป็นต้นไปนะคะ อันนี้คือที่มาที่ไปเนาะจ้ะเนาะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลก็ยังมีมาตรการควบคู่ คู่ขนานเพื่อรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังผ่านโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกรปี หกสามทับหกสี่ วงเงินสินเชื่อรวม หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งธกส.ก็จะสนับสนุน สินเชื่อให้กับเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร และกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนะคะ ที่มีการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับมันสำปะหลัง หรือสถาบันเกษตรกรที่มีสมาชิกประกอบอาชีพเลี้ยงสัตว์เป็นหลัก เพื่อนำเงินไปใช้หมุนเวียนในการรวบรวมและรับซื้อหัวมันสำปะหลังนะคะ รวมทั้งเพื่อใช้จ่ายในการเป็นวัตถุดิบในการผลิตอาหารสัตว์ หรือใช้ในกิจการของสถาบันเกษตรกร อัตราดอกเบี้ย หนึ่ง ต่อปีเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันรับเงินกู้เริ่มตั้งแต่บัดนี้จนถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกสี่ และโครงการจะเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกมันสำปะหลังปี สองห้าหกสามทับหกสี่ วงเงินสินเชื่อรวมทั้งหมดนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท โดยธกส.สนับสนุนสินเชื่อเพื่อเป็นเงินทุนในการพัฒนาการผลิตของเกษตรกรนะคะ รวมถึงการลดต้นทุนการผลิตให้กับเกษตรกร เป้าหมายเกษตรกรหรือสมาชิกสหกรณ์การเกษตรจำนวน ห้าพัน ราย รายละไม่เกิน สองแสนสามหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย สามบาทห้าสิบ สตางค์ต่อปี เป็นระยะเวลาไม่เกิน ยี่สิบสี่ เดือน นับตั้งแต่วันรับเงินกู้ เริ่มจ่ายสินเชื่อตั้งแต่บัดนี้นะคะ จนถึง สามสิบ กันยายน หกสี่ นะคะ อันนี้สำหรับพ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจนะคะเนาะ ธกส.เพิ่นก็ให้ปล่อยสินเชื่อนำเนาะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นข่าวดีให้พี่น้องชาวสวนที่ปลูกมันสำปะหลังนะคะ ก็จะได้เริ่มวันที่หนึ่งธันวาคมเนาะจ้ะเนาะ เงินส่วนต่าง ถ้าสงสัยจังใดก็เข้าไปสอบถามอยู่ธกส.ก็ได้เด้อจ้ะเด้อ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ